สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ SME Clinic แล้วค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เล่าถึง Step by Step สู่ e-commerce ของ SME กันไปแล้ว เรียกว่าเรียนครบทุกหลักสูตรหรือยังคะ น่าจะครบ
ใกล้จบ
น่า
แล้วเนาะ
ปตรีละ
ก็
<laughs> ค่ะ
<laughs> การสอบเรียกว่าย่อดีกว่า
มาถึงช่วงนี้
ย่อ
นะ
อ่าเป็นฉบับ
แล้วครับ
ย่อมาเลย
ย่อเลยนะคะ แบบว่าเป็นคอร์สแบบเข้มข้นรวบรัดมากๆ มาถึงช่วงนี้ค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านช่วยบอก trick หน่อยว่าจะทำอย่างไรดีที่จะให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำในเว็บไซต์หรือว่า e-commerce การให้บริการของเรา มีเทคนิคอย่างไรบ้างดีคะ
ค่ะ ก็เอาเอ่อเอาฝั่งฝั่งสินค้าก่อนแล้วกันเนาะฝั่งสินค้านะคะว่าเอ่อด้วยด้วยถ้าพูดถึงของฝั่งสินค้าเองเราต้องย่อยต้องต้องแยกก่อนว่าการกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยมันมันแบ่ง
ค่ะ อือหือ
ประเด็นได้ได้หลายหัวข้อทั้งฝั่งลูกค้าเองความน่าเชื่อถือแล้วก็ฝั่งของ Product แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆอะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงฝั่งของสินค้าแล้วก็โปรโมชั่นตรงนี้ต้องบอกว่าเอ่อเจ้าของธุรกิจเองไม่ว่าจะเป็น SME หรือ Corporate ก็ตามอะค่ะต้องคิดต้องคิดเอ่อกระบวนการตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาว่าเอ่อในสินค้าของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช่สินค้าที่จะเอ่อใช้หมดไปแล้วซื้อใหม่
อ่าฮะ
นะคะอย่างเช่นกระเป๋า
อืม
ผู้หญิงอย่างเงี้ยมันมันไม่หมดไปนะแต่ว่าจะทำยังไงให้ซื้อซ้ำ
ค่ะแต่ว่าก็มีหลายใบ
ก็มีอะไรไหม
ใช่ไหมเออมันไม่หมดไปไงแต่ว่าจะทำยังไงให้ซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นการทำเราเรียกมันว่า
<laughs> ค่ะ อืม
loyalty program ก็คือการเอ่อทำระบบ
ค่ะ
member การทำระบบสมาชิกนะคะอันนี้ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ที่
อื ม
SME ก็ทำได้หรือว่า corporate ก็ต้องยิ่งทำนะคะการทำระบบสมาชิกเพื่อให้อย่างหนึ่งข้อดีของการทำระบบสมาชิกที่ดีก็คือว่าเอ่อมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
proud ในตัวเองว่าฉันเป็นสมาชิกนะฉันจะต้องได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ อือหือ
พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเอ่อเจ้าของแบรนด์เองหรือว่าเอ่อ
ค่ะ
SME corporate ใหญ่ๆก็ตามเนี่ยต้องคิดแล้วว่าการเป็นสมาชิกพิเศษยังไง
อือหือ
นะคะแล้วการซื้อครั้งต่อไปของเขาเนี่ย benefit ของการซื้อคืออะไรคือลูกค้าซื้อแล้วจะได้อะไรนอกเหนือจากสินค้าหรือเปล่า
ค่ะ จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอะไรอีกบ้าง
อ่าสิทธิประโยชน์อื่นๆไหมอย่างเช่นซื้อแล้วอาจจะมีระบบแต้มนะคะระบบสะสมแต้มหรือว่าระบบแบบ
อือหือ ค่ะ
voucher การซื้ออ่าครั้งนี้แล้วได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการซื้อครั้งต่อไป
อ่า อือฮึ หรือแบบวันเกิดก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆอ่ะค่ะ
อา อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการจากที่ผู้หญิงหนึ่งคนซื้อกระเป๋าหนึ่งใบก็จะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนซื้อกระเป๋าหนึ่งใบสามรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าฮะ
มันก็จะเกิดการซื้อซ้ำเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอ่อแชมพูมันไม่ใช่ยาสีฟันที่จะต้องซื้อซ้ำบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะอือหืออืม
คิดกลยุทธ์เรื่องของการทำโปรโมชั่นในในระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นด้วยอะนะคะค่ะ
ค่ะ
อย่างของผมก็ชอบใช้มุกอย่างนี้ครับ ถ้าอยากให้ซื้อซ้ำเลยง่ายมากอย่างนี้ครับ คือว่าสมมติลูกค้าตัดสินใจซื้อเราแล้ว แสดงว่าเขาก็ต้องชอบเราระดับหนึ่ง
ค่ะ
อ
อืม
เชื่อเราระดับหนึ่ง
า
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะซื้อซ้ำไม่ซ้ำมันอยู่แค่ข้อเดียวคือเขา
ค่ะ
รู้สึกเหนือความคาดหมายเปล่า
อืม
อืม
เพราะเขาชอบเขาเขาเขารู้สึกอย่างไงนู่นนี่นะเพราะเขาเห็นแล้วโฆษณาเต็มเต็มที่แล้ว
อืม ค่ะ เหมือนเป็นความประทับใจเหนือความคาด
ใช่
ใช่ค่ะ
หมายอะไรอย่างงี้
พอของได้มาปุ๊บผมเชื่อว่าการที่จะเหนือความคาดหมายไม่อยู่ที่ของแน่นอนเพราะเพราะของมันก็คือของอยู่ดีมุกที่ผมใช้เยอะสุดก็คือเขียนการ์ด
ค่ะ อะฮะ อื
ขอบคุณเขา
ม
ก็สมมตินะ สมมติลูกค้าซื้อของผมคือขอบคุณนะคะที่ซื้อของเราโน่นนี่นั่น อันนี้นี่นี่สุดท้ายผมจะบอกว่าถ้าสนใจซื้อชิ้นต่อไป
ค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องซื้อภายในเจ็ดวัน
อะฮะ อืม
แล้วก็เซ็นชื่อจริง คือไอตัวตัวพิมพ์อะพิมพ์ก็ได้แต่ว่าเซ็นจริง
ค่ะ
ลูกค้าจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ้าของหรือแม่ค้าคุยกับเรา
อะฮะ
อืม
แล้วก็ข้อดีตรงนี้คือโปรโมชั่นตรงนี้ไม่ public เราไม่เสียแบรนด์แน่นอน
อือฮึ
ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจมาก และอีกอย่างหนึ่งคือมันเร่งเร่งเร้าให้เขาซื้อภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวันเท่านั้น <chuckles>
ใช่มุกนี้ผมทำนะลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดโตขึ้นภายในภายในเดือนเดียวเลย
อ๋อ
อย่างต่ำก็ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โฮนี่คือเก็บไปใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
เก็บไป
ใช่
มุกนี้
ใช้ได้เลยค่ะได้เลย
ใช่
เนาะ
ก็อย่างที่บอกว่าพอปุ๊บภายในเจ็ด
ครับ
อือฮึ
วัน
ก็ต้องซื้อเลย
สมมุติเป็นกระเป๋า
ใช่ ก็ต้องควักอีกอะ
ก็ต้อง <laughs> กระเป๋า
ควักอีก ใช่
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่หมดนะคะกระเป๋ายัง
ยังไม่ใช้ก็
อืม
ไม่ยังไม่ได้ใช้เลยด้วย
ซื้อ ใช่
อืมๆๆๆค่ะแล้วปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นว่ามีธุรกิจที่ซ้ำๆกันหลายธุรกิจมากๆจะมีวิธีไหนบ้างคะที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งต่างๆเหล่านั้นในตลาดได้
ใช่ไหมเออ
อืม
ก็ของผมก็คือว่าหลักๆ คืออย่าเพิ่งเอาชนะก่อน เอาข้อแรกก่อนคือว่าให้คุณก้าวกระโดดให้เป็นตัวเลือกที่ลูกค้าสนใจก่อนดีกว่าเอามุมแรก
ค่ะ อะฮะ
คือเอาง่ายสุดนะ
เป็นที่น่าสนใจก่อนอือฮึ
จับต้องได้ทำได้ก็คือเลือกสีที่เป็น character ของเรา
อืม
คือผมคงไม่พูดถึงเรื่องเอ่อคุณคุณคงคิดดีแล้วอาจจะขายอันเนี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็จะโดดเด่นกว่ายังไงง่ายมาก ถ้าออนไลน์สำคัญที่สุดคือภาพลักษณ์ที่เห็น
อะฮะ
คือง่ายๆสมมติคู่แข่งคุณมาสมมติขายของออร์แกนิกเขียวมาหมดเลย
ค่ะ
ผมอาจจะทำสีม่วงมาเลยก็ได้สีแดงมาก็เลยได้
เออ
เพราะว่าอ้าวไม่เห็นมีใครบัญญัตินี่ว่ามันต้องสีเขียวถูกไหมผมก็มาแดงก่อน
<chuckles> อืมๆๆๆค่ะ อะฮะ
ก็ได้ อันนี้คือแค่โดดเด่นให้เขาเออคืออะไร
อื
หลังจากนั้นค่อยมาเล่าเรื่อง
ม
ผมว่าเทคนิคที่หนึ่งคือสี
ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของ packaging
อืม
อ่า โดดเด่นแน่นอน packaging เพราะ packaging สมัยนี้คือค่อนข้างเหมือนกันซะเยอะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากเอาให้ง่ายก็คือใส่กล่องซะ แล้วก็ออกแบบกล่องให้สวย
อะฮะ
นี่คือวิธีที่ประหยัดที่สุด
อือฮึ
ผมว่าสองอย่างนี้ก็โดดเด่นละ ถามว่าจะเอาชนะยังไงต่อหลังจากนั้นก็ผมขอพูดว่าคงไม่พ้นเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ในเพจให้
ค่ะ
ให้มีคุณค่ากับลูกค้าเพราะเป็นอย่างเดียวที่ลูกค้าซื้อฟรี
อะฮะ อือฮึ
ถูกไหมลูกค้าไม่ไม่กล้าจ่ายตังค์ให้เรา แต่ลูกค้าได้ของเราฟรีๆคืออะไรคือคอนเทนต์ของเราที่เกิดประโยชน์ที่เขาเอากลับไปใช้จริง ถ้าเขารู้สึกว่าขนาดของฟรีมันดีขนาดเนี้ย
อืม
เขาก็น่าจะซื้อ ผมว่าประกอบไปด้วยสามอย่าง
อือฮึ
ครับ
ค่ะมีตัวอย่างไหมคะสำหรับเรื่องคอนเทนต์
โอเค ก็มีครับอย่างลูกศิษย์ของผมก็คือว่าขาย
อืม
เอ่อเขาเรียกอาหารเสริมเวย์โปรตีน
ค่ะ อะฮะ
ทีนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดมาไม่ช้านะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้ก้าวกระโดด เขาก็เลยไปทำเป็นวิดีโอ
ค่ะ
วิธีการสร้างซิกแพค แบบ หกสิบเจ็ดสิบ ท่าเลยนะวิธีการสร้างซิกแพคเขาก็ทำตั้งใจทำเป็นเดือนเลยครับแล้วก็มามาโพสต์
นี่ ค่ะ โอ้
ทีนี้พอโพสต์เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ล่าสุดมีคนแชร์เกือบ หนึ่งแสนแชร์
โอ้โฮ
ลองคิดแล้วกันว่า หนึ่งแสนแชร์เนี่ยคนที่เห็นล่าสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านคน
ค่ะ
เอาเป็นว่าง่ายๆผมว่าแบรนด์เขาเนี่ย มีคนเห็นเยอะกว่าสินค้าที่อยู่ในห้างทั่วประเทศอีก
อือฮึ
ด้วยการเติบโตภายในเดือนเดียว
ค่ะ
ทีนี้ยอดขายเขาก็โตอย่างก้าวกระโดดเลยครับ
อันนี้ขอถามว่าเป็นเป็นแบบมีคนแชร์ไปเองหรือว่านี่ซื้อโฆษณาอะไรด้วยหรือเปล่า
ครับ อ๋อ คนแชร์เอง แต่ว่าการซื้อโฆษณาเพื่อให้คนเห็น
ค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ให้คนเห็นกว้างขึ้น แล้วคนที่เห็นก็ตัดสินใจแชร์ แต่หลังจากนั้น
อืม
ก็จะไปโดยธรรมชาติละแชร์ต่อแล้วครับ
ค่ะ
ช่วงแรกก็ต้องมีกระตุ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook จะให้คนเห็นน้อยมาก
อือฮึ อือๆๆๆ อื
ครับ
มค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยการขายสินค้าต่างๆในเฟซบุ๊กคือตอนนี้ก็มีความยากมากขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้ว
ใช้คำว่า ต้องตอบว่าง่ายขึ้น แต่คู่แข่งเยอะขึ้น
ง่ายขึ้น
อ่า
ง่ายขึ้นโดยเทคโนโลยี
อ๋อ
แต่คู่แข่งเข้ามาง่ายขึ้นเพราะทำไม่เป็นเยอะไอ้ที่ยากเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่ามีแบรนด์เยอะ
เราเจอ เราเจอคู่แข่งที่ทำไม่เป็นเยอะ แล้วคู่แข่งทำไม่เป็นมันจ่ายตังค่าโฆษณาสูงกว่าเรา
ค่ะ โอ้โฮ
อ่านั่นเอง
เหตุผลเดียวเลยใช่
ทุ่มเยอะกว่า
ใช่
ทุ่มเยอะกว่าค่ะ
นะคะอืมแล้วอย่างของคุณหนิงล่ะคะ
ก็คือถ้าถ้ายกตัวอย่างเนี่ยอย่างเรียกได้ว่าเอ่ออย่างของวีเนี่ยเรียกว่ามันเป็นไวรัลในยุค
อือฮึ
ครับ
ปัจจุบันมากกว่า
ครับ
อืมๆๆ
นะคะไวรัลที่เอามาปรับใช้กับเอ่อโซเชียลมีเดียใช้กับ
ค่ะ
Facebook นะคะอย่างถ้าเกิดคอนเทนต์ที่ที่เอ่อ ถ้าเคสที่ success เลยเนี่ยก็คือยกตัวอย่างมันจะเป็นเคสของร้านที่เป็นผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก
อะฮะ
นะคะ แม่และเด็กต้องบอกว่าเป็นเฉพาะกลุ่มมาก
ค่ะ
เฉพาะกลุ่มมากแต่ volume หรือ เขาเรียกว่าเอ่อยอดเงินการขายของธุรกิจนี้เนี่ย
อือฮึ
เยอะมากนะคะเพราะว่า
อืม
แน่นอนว่าพ่อแม่ ไม่ใช่แค่พอเราขายสินค้าแม่และเด็ก target ไม่ใช่แค่พ่อและแม่
ค่ะ
นะคะ target คือพวกเราคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
เออ
เพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นคือพวกนี้คือกลุ่ม target หมดเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้คอนเทนต์มันดูแตกต่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
คอนเทนต์ที่ที่แบรนด์นี้ทำเนี่ยคือแบรนด์ไม่ได้โฟกัสที่พ่อกับแม่
ค่ะ
แต่แบรนด์โฟกัสที่ การทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆ การทำคอนเทนต์ให้กับคนรอบข้างของครอบครัวนี้นะคะเพื่อให้มันดูแตกต่างไง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมันทำแบบนี้ปุ๊บ
อืม
คนเห็นแล้วฉันจะต้องซื้อของฝากหลานหรือว่าฝากลูกเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะคิดถึงแบรนด์นี้เป็นอันดับแรกเพราะมันติดติดแบรนด์ไปแล้วด้วยคอนเทนต์ที่เขาทำขึ้นมาให้มีความแตกต่างของตัวคอนเทนต์นั่นเองนะคะ
อ้อ ค่ะ อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นความต่างคือคือจุดเด่นที่จะทำให้แบรนด์แตกต่างยังไง
อือฮึ
แล้วก็ คอนเทนต์ของเราน่าสนใจยังไง เพราะปัจจุบัน content marketing ออกมาเยอะมาก ออกมาในหลากหลายรูปแบบทุกรูปแบบเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคอนเทนต์ไม่ต่างเนี่ย มันไม่เกิดกระแส
อืม
ต่อไป มันไม่เกิดกระแสบอกต่อ คอนเทนต์มีหลายรูปแบบ แล้วก็ปัจจุบันนี้คอนเทนต์ที่น่าจะประสบความสำเร็จเลยก็ต้องเป็นวิดีโอคอนเทนต์
ค่ะ
ที่จะแชร์เร็วแล้วก็เข้าใจง่ายในในครั้งเดียวที่เขาได้ดูนะคะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าไม่ใช่ว่า
อืม
คอนเทนต์เป็นกราฟิกมันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ Product อยู่ที่
ค่ะ
ช่วงเวลาแล้วก็อยู่ที่โปรโมชั่นนั้นๆ
อือฮึ
ที่จะสื่อออกไปว่าเราจะเลือกใช้
อืม อือฮึ
คอนเทนต์ไหนหรือช่องทางไหนในการที่จะส่งคอนเทนต์ของเราออกไปให้ให้กลุ่มลูกค้าของเราค่ะ
อืม อือฮึค่ะเรียกว่าตอนนี้นะคะเราก็มีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควรนะคะในเรื่องของการทำโฆษณาเรื่องของการทำการตลาดต่างๆซึ่งก็ต้องอยู่ที่ว่าของของเรานั้นเนี่ยคืออะไรต้องการที่จะให้ใครรับรู้ช่องทางการทำการตลาดนั้นควรจะมีอะไรบ้างจริงๆแล้วคือเราก็ต้องเหมือนตาม
อืม ค่ะ
trend ด้วยนิดหนึ่งดูกระแสว่าตอนนี้อะไรที่เป็นไปได้แล้วเราจะสามารถเป็นไปตามกระแสนั้นๆได้หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าแต่ละธุรกิจนั้นเนี่ยก็คือมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้เองเนี่ยก็คือมีผู้ที่ให้คำปรึกษาหรือว่าเปิดคอร์สในการสอนเรื่องเหล่านี้เยอะมากๆเลยเราจะมีวิธีการเลือกอย่างไรคะว่าเราควรที่จะไปเรียนกับใครถึงจะได้ผลดีที่สุดดี อืม
คือถ้าเกิดอย่างผมอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดผมจะไปเรียนเนาะข้อแรกผมคงหนีไม่พ้นดูว่าใครสอนก่อน
ค่ะ อะฮะอืม
คือ บริษัทหรือคนที่สอนเนี่ย
ค่ะ
สำคัญอยู่ที่ว่าประสบการณ์เขามีมากน้อยแค่ไหนเขาเคยทำมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็ มันตรงกับสิ่งที่เราอยากจะได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าองค์ความรู้ผมแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือด้านทฤษฎีเนาะด้านทฤษฎีเนี่ยมันก็ไม่หนีกันมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าส่วนหนึ่งคือการที่เอาประสบการณ์ใส่เข้ามา หรือการที่จะ ถ่ายทอดให้ลูกลูกศิษย์กลับปรับไปใช้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่ถัดมา
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายที่ผมจะดูคงไม่พ้นเรื่องของพวก เขาเรียกว่าอะไรครับ reference ต่างๆเขาสอนมากี่รุ่น
อือฮึ
ลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างเอ่อประสบการณ์ที่เขาทำ
อืม
result เป็นยังไง นิยามว่า result proof แล้วกัน เป็นยังไง ส่วนตัวผมผมจะไม่ดู ตลกนะ ผมไม่ดูคอร์ส outline
ค่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าไปฟังคนเนี้ยแบบประโยคสองประโยคก็คุ้มละ เพราะคอร์ส outline มันมันก็ไม่ได้สื่อ
อืม
ไม่ได้หนีกัน
อะไรเท่าไหร่
อือฮึ
มากใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อือฮึค่ะอย่างของคุณหนิงนะคะมีเทคนิคในการเลือกยังไงบ้าง
ค่ะ ของคุณหนิง หนิงมองว่า ถ้าถ้าจะให้มองเนี่ยมองที่ว่าส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าตัวเองเลือกที่จะไปเรียนเนี่ยจะเลือกเรียนที่เป็นคอร์สเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์แล้วก็การ
ค่ะ อืม
เอ่อยก case study ของประสบการณ์ที่เขาทำมาว่าเคสไหน
อือฮึ
success ยังไงเคสไหนไม่ประสบความสำเร็จยังไงประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะคะอย่างที่วีบอกคือถ้าเราได้รู้จักคนบรรยายเนี่ยเราก็จะรู้ว่า
ค่ะ
สไตล์การการบรรยายของแต่ละคนนะเป็นยังไงบ้างบางคนอาจจะพูดแต่ทฤษฎีบางคนอาจจะมี
อือฮึอืม ค่ะ
case study มาสอนนะคะหรือบางคนอาจจะแบบเอ้ยสอนจากประสบการณ์จริงนะคะเพราะฉะนั้นให้เลือกดูจากสิ่งที่เราอยากจะรับ
อะฮะ ค่ะ
มากกว่าแต่ถ้าเกิดเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเนี่ยเราจะเลือกเรียนกับคนที่เขาเอาแชร์มามาแชร์ให้กันในคลาสอีกทีหนึ่งนะคะแชร์จากประสบการณ์จริงหรือว่าแชร์จากเคสที่ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาประสบความสำเร็จก็จริงแต่เราไป
อือฮึ
copy เข้ามาได้ไหมก็ไม่ได้แต่มันเป็น
ค่ะอืม
guideline ในการที่จะเอามาปรับใช้ของเราให้มัน
อืม
ให้มันเดินไปในทางที่เป็นทิศทางของเราเองว่าง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆในการเลือกดู
อือฮึ
หลักๆเลยว่าง่ายก็เลือกตาม เอ่อ สิ่งที่เราอยากจะรับดีกว่านะคะค่ะ
ค่ะ อือฮึค่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
ก็นำเอาคำแนะนำของทั้งสองท่านไปลองเลือกดูว่าจะให้ใครมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าจะเข้าไปเรียนไปขอคำแนะนำจากใครดีซึ่งแพรเองต้องขอแนะนำว่าทั้งสองท่านก็ได้เหมือนกันเนาะก็รับให้เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าการทำ
<laughs> ยินดีเลยค่ะ
e-commerce หรือการทำธุรกิจออนไลน์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจแทบจะทุกธุรกิจเลยแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้ข้อมูลนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นองค์ความรู้ต่างๆไปมากมายเลยมีอะไรอีกไหมคะที่ทั้งสองท่านอยากจะเอ่อเสนอแนะหรือว่าแนะนำท่านผู้ชมอีกค่ะ
สำหรับผมก็ยุคนี้นะครับก็เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เพิ่งพูดถึงไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งกล่าวถึง
อือฮึ ค่ะ
อย่างพี่หนิงเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับโอ้หนึ่งในคนในวงการเนาะที่ผมก็ติดตามเนาะแล้วก็ผมก็เป็นคนที่เข้าวงการมา พอสมควรละนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงผมเชื่อพี่หนิงก็เห็นคือว่ามันไม่ใช่ยุคฟองสบู่ที่กำลังขึ้นมา
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่มานั่งฟังณวันนี้ผมไม่รู้ว่าเทปนี้จะถ่ายทอดเมื่อไหร่สิ่งหนึ่งก็คือว่าคุณช้าไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะคนอื่นสำเร็จไปแล้ว เยอะมากใช้เงินไปแล้วเยอะมากมันไม่ได้เป็นยุคที่แบบกำลังขึ้นมาครับยิ่งดูก็
อือฮึ อืม
ยังดีตรงนี้ตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นไปเซ็ตโฆษณาใน Google เซ็ตโฆษณาใน
ค่ะ
Facebook มันง่ายขึ้นแล้วก็คือว่าให้เริ่มเลย
อือฮึค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่ารอช้าให้เริ่มเลยเดี๋ยว
ครับ
ใช่ค่ะเริ่มเลยก็อย่างที่วีบอกคือเริ่มเร็วมีโอกาสเร็วนะคะเพราะว่าทุกคนกระโดดขึ้นมาทำพอทุกคนกระโดดขึ้นมาทำทุกคนถามว่าเป็นคู่แข่งเราไหมแน่นอนคือทุกคนคือคู่แข่ง
นี้คุณหนิงล่ะคะ ค่ะ อือฮ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มได้เร็วเราเราเดินได้ก่อนหนึ่งก้าวเราก็ถือว่าชนะคู่แข่งนะคะเพราะฉะนั้นแต่ในการทำ
ึ อืม
e-commerce เองเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอยากทำฉันก็กระโดดขึ้นมาทำได้เลยเพราะฉะนั้นก่อนทำเนี่ยก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะแล้วก็หาที่มาที่ไปของตัวเองก่อนก่อนที่จะหาที่มาที่ไปของคู่แข่งนะคะหาที่มาที่ไปของตัวเองให้ได้แล้วก็จับหลักของตัวเองให้ได้ว่าเราจะเดินในทิศทางไหน
ค่ะ อือฮ
ไม่สเปะสปะเพราะว่าการสเปะสปะมันคือการเสียต้นทุนโดยใช่เหตุแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราขึ้นไปทำแล้วเราจะไม่ได้กำไรนะคะวางแผนให้ดีก่อนขึ้นไปทำแล้วก็ทำถ้าจะทำคือทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็ทำให้ให้
ึ ค่ะ
success เพราะบางคนขึ้นมาทำแล้วทำแป๊บเดียวแล้วก็ทิ้งเลยอันนี้ก็เสียดาย
ค่ะ อา อือฮึ
นะคะเสียดายเพราะบางธุรกิจเนี่ยสินค้าน่าสนใจมากเลยแต่ว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำแป๊บเดียวไม่เอาละเบื่อละขี้เกียจทำละอย่างเงี้ยมันก็ก็ไม่โอเคอยากให้ทำแล้วต้องทำให้สุดแล้วก็ทำให้สำเร็จไปเลยนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะช่วงวันนี้นะคะข้อมูลต่างๆที่ทั้งสองท่านได้มาแชร์ประสบการณ์กันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองนะคะสนใจอยากจะมาขอคำปรึกษาหรือว่าอยากจะลองมาสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมจากทั้งสองท่านบ้างสามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับผมนะครับก็ add ไลน์ แอดส่วนตัวมาได้นะครับก็คือ at sign I A M S U E B S A K แล้วก็มี .com ด้วยนะครับ ทวนเป็น S I I am สืบศักดิ์ .com อันนี้คือเป็น ไลน์ แอดของผมก็คือจะมีทีมงานช่วยตอบคำถามนะครับ แล้วก็จะมีแฟนเพจลองไป search ที่พิมพ์ก็ได้ครับ เป็น facebook dot com slash v commerce นะครับ ตัว V แล้วก็ C O M M E R C E แล้วก็ co th ครับ ก็จะเป็นเพจของบริษัทครับ
ค่ะ ของคุณหนิงล่ะคะ
ค่ะก็ของหนิงก็คือเอ่อได้อ่าทั้งของ ไลน์ นะคะทาง ไลน์ แล้วก็คือ S I นะคะ N I N G K A S A L O N G ก็คือ
อือหือ
S I หนิงกาสลองนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นทาง Facebook ก็คือ Inbox เข้าไปสอบถามกันได้นะคะก็คือเป็นหนิงกาสลองเหมือนกันชื่อเดียวกันเลยนะคะก็สอบถามได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะได้คำปรึกษาได้คำแนะนำต่างๆนะคะจากทั้งสองท่านก็อย่าลืมค่ะเข้าไปสอบถามทั้งสองท่านได้เลยและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยด้วยนะคะทั้งคุณวีแล้วก็คุณหนิงที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะได้เรื่องราวดีๆจาก SME Social Planet นะคะเรามีให้อัปเดตอีกเพียบเลยค่ะเพียงแค่เข้าไปกดติดตามหรือว่า Subscribe นะคะที่ Bangkok Bank SME ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ SME Clinic โดยทางธนาคารกรุงเทพแล้วค่ะทั้งพราวและแขกรับเชิญนะคะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ